มีใครที่มีปัญหาเรื่องการไว้หนวดเหมือนผมไหมครับ อย่างผมเองเนี่ยครับมีปัญหาเรื่องว่าหนวดขึ้นไม่ค่อยเท่ากันนะครับ อยากจะไว้ให้มันมีหนวดนะครับ มีอายุหน่อยก็อยากจะไว้หนวดบ้าง แต่คราวนี้เนี่ยหนวดก็ขึ้นไม่เท่ากัน หนวดขึ้นย้อมแย้มนะครับ บางส่วนเนี่ยครับก็ขึ้นแน่นเลยนะ บางส่วนก็แบบไม่ค่อยขึ้นนะครับ หรือว่าบางส่วนเนี่ยขึ้นฝั่งนี้นะครับ ขึ้นมาเป็นจุดๆๆแต่ว่าฝั่งนี้ไม่มีเลยนะครับ หรือบางส่วนเนี่ยขึ้นมาแบบอ่ะ เท่ากันมั่งไม่เท่ากันมั่งนะครับ พอจะไว้ให้มันยาวๆนะครับ แทนที่มันจะดูปังเหมือนคนอื่นเนี่ย มันดูพังมากๆเลยครับ นั่นก็เลยเป็นสาเหตุที่ทำให้ผมเนี่ยต้องโกนหนวดนะครับ ตลอดเวลาก็เพราะว่าเวลาขึ้นเนี่ยมันไม่เท่ากันมันดูแย่มากๆเลย จะใช้ที่โกนหนวดแบบมีดโกนธรรมดานะครับ เวลาโกนก็อาจจะรู้สึกแสบๆผิวนิดๆนะครับ ถ้าจะให้ดีต้องใช้โฟม แต่ผมเป็นคนที่รีบมากนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะโกนแบบแห้งนะ ก็เลยทำให้ ถ้าใช้มีดโกนเนี่ยมันก็จะระคายเคืองผิวนะครับ วันนี้มาเจออันนี้ครับ Xiaomi Uniblade Trimmer ตัวนี้ครับ ทำหน้าที่เหมือนมีดโกนปกติเลยนะครับ แต่ว่ามันเป็นไฟฟ้าราคาอยู่แค่ประมาณ หกร้อย กว่าบาทนะครับ แถมตัวเขาเนี่ยกันน้ำด้วย แล้วก็มีที่ชาร์จแบบไร้สายมาให้ มีตัวกันผมนะครับแบบรองหวีมาให้ด้วย แล้วผมเองก็ใช้เจ้าเนี่ยมาประมาณสัก สาม อาทิตย์ได้แล้วนะครับ เกือบเดือนแล้ว ตั้งแต่ไปเจอที่ร้าน Xiaomi ที่เปิดใหม่ที่พารากอนนะครับ ก็เลยซื้อติดกลับมานะครับ ครั้งนี้เนี่ยผมไว้หนวดมาประมาณ สามสี่ วันนะครับ เดี๋ยวจะมาดูกันครับว่ามันจะคุ้มค่าแค่ไหนสำหรับคนที่ต้องโกนหนวดบ่อยๆครับสำหรับ Xiaomi Uniblade Trimmer เนี่ยครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นเครื่องโกนหนวดที่ออกแบบมาให้ใช้กับได้กับทุกสถานการณ์นะครับ พกพาได้สะดวกนะครับ บอดี้กันน้ำแน่นอนนะครับ แล้วก็หัวใบมีดเขาเนี่ย ใบมีดนะครับจะมี สาม ทางนะครับ ส่วนนี้เอาไว้เล็มนะครับ จะมี สอง ด้านนะครับ ไว้เล็ม แล้วก็ตรงกลางนะครับ จะมีใบมีดอีกชุดหนึ่งครับ ตัวนี้ไว้โกนละเอียดอีกทีหนึ่ง และที่สำคัญคือสำหรับใช้งานระยะยาวนะครับ เขาสามารถที่จะถอดเปลี่ยนได้ด้วยนะครับ สามารถที่จะถอดแยกกันเปลี่ยน ไปซื้อตัวนี้มาประมาณ สองร้อยถึงสามร้อย นะครับ หัวเปลี่ยน ก็เรียกว่าเปลี่ยนได้สบายๆสำหรับคนที่ใช้งานบ่อยๆทุกวันนะครับ ใส่เสร็จก็ล็อกเข้าที่แบบนี้ เป็นอันใช้งานได้ ตัวโลหะตัวนี้เนี่ยครับ เขาออกแบบมาแบบเพื่อกันการระคายเคืองนะครับ จากการใช้งานบ่อยๆได้ด้วยนะ แล้วหัวโกนตรงนี้นะครับ เขาเป็นหัวลูกลอยนะครับ สามารถปรับองศานะครับ ตามพื้นที่ที่เข้าไปโกนได้นะครับ ตรงนี้เนี่ย งอได้ สี่สิบ องศานะครับ ก็คือว่าถ้าเราโกนเข้าส่วนไหนที่เป็นส่วนเอียงตามนะครับ เขาก็จะเอียงตามไปได้สบายๆเลย และที่สำคัญนะครับ เขาแถมตัวนี้มาให้นะครับ ตัวนี้ เป็นตัวรองหวีนะครับ บ้านเราอาจจะเรียกว่ารองหวีหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ สามารถปรับได้ สิบสี่ ระดับนะครับ ในการปรับความยาว เช่น สมมุติว่าเราต้องการตัดผมนะครับ แต่งทรงผมเนี่ย สามารถปรับตั้งแต่แบบเตี้ยติดตัวมีดโกนครับ ไปจนถึงระดับที่เรียกว่า ยกขึ้นมานะครับ ประมาณเกือบเซนได้สบายนะครับ ประมาณนี้ ก็เรียกว่า สำหรับคนที่เอาไว้กันจรนะครับ แต่งจรแต่งเคราอะไรเงี้ย ก็เรียกว่าใช้งานตัวนี้ได้ด้วย แล้วที่สำคัญครับ เราจะเอาไปโกนเปียกโกนแห้งนะครับ สามารถทำได้ เพราะว่าตัวเขาเนี่ยครับ กันน้ำ ไอ พี เอ็กซ์ เจ็ด เลย แล้วก็นี่ครับ เขาแถมที่ชาร์จเป็นแบบแม่เหล็กไร้สายมาให้ด้วยนะครับ ติดเลยนะครับ มีที่ติดผนังมาด้วยนะครับ สำหรับติดในห้องน้ำ แต่นั่นแหละครับ เขาชาร์จแบบ ยู เอส บี Type A นะครับ ดังนั้นถ้าเราจะชาร์จเราต้องมีปลั๊ก หรือว่าตัวแปลงปลั๊กเป็นหัวชาร์จนะครับ ในห้องน้ำไว้ด้วย ซึ่งสายที่เขาให้มาเนี่ยครับ ก็ค่อนข้างยาวใช้ได้นะครับ ประมาณเมตรหนึ่งนะครับ ใช้งานในห้องน้ำจริงเนี่ย เราก็สามารถไปเสียบที่ปลั๊กได้นะครับ แต่ว่าผมอะในห้องน้ำไม่มีปลั๊กก็เลยต้องแยกนะครับ ออกมาชาร์จที่โต๊ะทำงานเอา ที่จริงในคู่มือเขาแถมมาให้นะครับ มี Quick Start Guide ด้วยนะครับ ก็คือเวลาเราโกนเนี่ย เราต้องเอาใบมีดนะครับ แนบไปกับผิวนะครับ หรือไม่ก็ตั้งฉากนะครับ แบบนี้นะครับ ตั้งฉากแบบนี้นะครับ อย่าเอียงนะครับ ถ้าเอียงเนี่ยมันจะทำงานได้ไม่ค่อยดีนะครับ ก็คือพูดง่ายๆว่าเวลาโกนเนี่ยครับ อย่าเอียงแบบนี้นะครับ อย่าเอียงแบบนี้ ถ้าจะตั้งตั้งเลยนะครับ ตั้งฉากแบบนี้เลย ตั้งฉากแบบนี้นะครับ จะดีกว่า หรือไม่ก็แนบไปเลยนะครับ มีสองทาง เพราะบางทีเนี่ย ครั้งแรกที่ผมแกะมาใช้เนี่ย ผมก็ไม่ได้ดูคู่มือเหมือนกันนะครับ พอเวลาโกนเนี่ย มันมันโกนไม่ค่อยดีเลยนะ พอมาดูคู่มือว่า อ๋อ มันต้องโกนแบบนี้นะครับ ตั้งฉากไปนะครับ หรือว่าถ้าจะเป็นด้านนี้นะครับ ก็คือตั้งฉากของมันนะครับ แบบนี้นะครับ หรือไม่ก็โกนให้มันแนบไปเนี่ย เพื่อให้มันเก็บงานละเอียดนะครับ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นตัวตัดนะครับ ตัดขน ตัดได้สะดวก ตัดจร ตัดอะไรเงี้ย ได้ง่ายมากเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองโกนหนวดให้ดูนะครับ ว่าเวลาโกนเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ ก็มีปุ่มเปิดตรงนี้นะครับ ง่ายๆ มีแค่เปิดกับปิดครับ ถ้าแบตใกล้หมดก็จะขึ้นไฟสีแดงนะครับ เวลาโกนเราโกนไปทางนี้ก็ได้ครับ หรือว่าโกนทางนี้ก็ได้นะครับ ถ้าใครถนัดโกนแบบมีดโกนนะครับ ค่อยๆลูบไปบนผิวเนี่ยครับ แบบนี้นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ข้างนี้ยังไม่ได้โกน ข้างนี้โกนเรียบร้อยแล้วนะครับ เกลี้ยงเนียนนะครับ อ่ะ ตรงนี้มีหย่อมหนึ่งนะครับ จริงๆผมไม่ค่อยชอบเลย มันขึ้นอยู่แค่ข้างเดียว เดี๋ยวผมจะลองโกนให้ดู มันก็จะหายไปนะครับ อาจจะเหลือประมาณนี้ ถ้าเป็นไปได้ ถ้ามันขึ้นอยู่แค่นี้ รำคาญจริงๆ อาจจะใช้ถอนเอาอาจจะดีกว่า เดี๋ยวเรามาลองโกนส่วนตรงคางดูครับ ตรงคางตรงนี้เนี่ย แน่นอนว่าหลายๆคนก็รู้สึกรำคาญใช่ไหมครับ เวลาเราโกน เวลาที่มันขนขึ้นหย่อมแยมหย่อมแยมเนี่ย ผมเป็นคนที่ขึ้นหย่อมแยมมากนะครับ เดี๋ยวจะโกนให้ดู ข้อดีคือมันโกนแห้งได้ไง เนี่ย เราก็แค่โกนเข้าไปนะครับ พยายามให้มันแนบกับผิวอย่างเงี้ยครับ แรกๆมันก็ไม่ชินนะ แรกๆผมก็อย่างนี้เหมือนกันนะครับ ตั้งขึ้นมาเลยนะครับ ซึ่งมันผิดนะครับ เราก็ต้องให้มันแนบไป เนี่ยครับ ความแตกต่างนะครับ ระหว่างโกนกับไม่โกนนะครับ เห็นไหม มันก็จะเห็นเลยว่าโอเคนะครับ มันเกลี้ยงเกลาประมาณหนึ่งเลยนะครับ แล้วข้อดีคือมันไม่ได้โกนแบบลึกมากครับ เวลาที่มันขึ้นมาใหม่เนี่ย มันก็ไม่ทิ่มแบบให้มันเจ็บด้วยนะครับ บางทีผมทิ่มแล้วเป็นสิวเพน พอขึ้นสิวเนี่ย บางทีกว่าจะหายเนี่ยเป็นอาทิตย์เลย คราวนี้เรามาโกนอีกฝั่งให้หมดดีกว่าครับ ด้านนี้ก็ไถขึ้นนะครับ ทีนี้เนี่ยครับเราสามารถที่จะประกอบกับตัว อ่า เขาเรียกอะไร ตัวกันหวี ตัวรองหวีอะไรเงี้ยครับ ง่ายๆเลยนะครับ ก็คือด้านนี้นะครับ คือด้านหลังของคอใบมีดนะครับ เราก็ใส่ออกไปแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ดันแก๊กนะครับ แก๊กปุ๊บเนี่ย บางทีมันจะเคลื่อนๆนะครับ ครั้งแรกที่ใส่เนี่ยก็งงๆเหมือนกันว่า เอ๊ะ มันยังไงนะครับ พอมันดังแก๊กจริงๆเนี่ย มันจะขยับไม่ได้แล้วนะครับ เรียบร้อย มันก็จะกลายเป็นตัวไถนะครับ ไถผม ไถอะไรอย่างเงี้ย สำหรับคนที่อยากแบบไถให้มันดูเรียบร้อยอะไรประมาณนี้ครับ ถ้ามันยาวนะครับ แล้วที่เหลือเราก็สามารถหมุนปรับความยาวนะครับ ตรงนี้ได้นะครับ ความยาวผมที่จะเว้นไว้ แล้วเวลาที่เราใช้งานนะครับ เราก็แค่ไถขึ้นนะครับ แบบนี้นะครับ ไถขึ้นไปตัวใบมีดเนี่ย มันก็จะไปตัดผมให้นะครับ ตามระยะที่เราเว้นไว้นะครับ หรือว่าถ้าจะเอาแนบสนิทเลย ก็ตรงนี้เลยนะครับ ไว้ไถผมไถอะไรเงี้ยได้สบายๆครับ ลืมบอกข้อดีอย่างหนึ่งนะครับ มันสามารถโกนแบบเปียกได้ด้วยนะครับ โกนหนวดแบบเปียก เพราะว่ามันกันน้ำ ไอ พี หกสิบเจ็ด ใช่ไหมครับ เราโกนแบบเปียกใช้โฟมใช้อะไรเงี้ยได้นะครับ ผมมักจะเป็นคนที่แบบโกนแบบง่ายๆ แล้วก็รีบๆอะไรประมาณนี้ครับ ก็คิดว่าตัวเนี้ยใช้งานแบบโกนแบบแห้งก็ดี ก็เลยเป็นอะไรที่เหมาะกับผมมากๆ ส่วนที่ผมชอบนะครับ เจ้ามีดโกนตัวนี้เนี่ยครับ ก็คือเขามีส่วนที่ครอบตัวนี้ครับกันมาให้ด้วยนะครับ เวลาพกพาเดินทางนะครับ เก็บไว้นะครับ ก็คือเวลาใช้งานก็แค่แกะออกมานะครับ ก็ใบมีดก็ใช้งานสะดวกนะครับ ไม่ใช้นะครับก็แค่ปิดกลับไปครับ ล็อกนะครับ มันก็จะล็อกคอไม่ให้หักไปมาด้วยนะครับ ตัวคอของใบมีดเนี่ยก็จะปลอดภัย และอีกส่วนที่ชอบนะครับ ก็คือเขามี safety ครับ เวลาเราไปโดนปุ่มกดเนี่ยมันจะทำงานใช่ไหมครับ แต่ว่าเวลาที่เราพกพาเราก็ไม่อยากให้มันลั่นอยู่ในกระเป๋าใช่ไหมครับ เราก็แค่กดปุ่มนี้ครับ ค้างไว้นะครับ มันจะสั่นนิดนึงแล้วก็มีไฟกระพริบนะครับ เป็นอันเตือนว่าตัว safety นะครับใช้งานได้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมจะกดให้ดูนะครับ ไม่ว่าจะกดเล่นนะครับ อยู่ในกระเป๋าโดนกดยังไงเนี่ย มันก็ไม่ทำงาน หรือจะมีเด็กมากดนะครับ มันก็ไม่ทำงานครับ เพราะมันมีตัว safety อยู่นะครับ ถ้าอยากให้มันทำงานอีกครั้ง ให้เรากดค้างไว้ครับ อ่า มันก็จะทำงานอีกครั้งหนึ่งนะครับ เป็นอันเรียบร้อยนะครับ ปลดล็อกตัว safety ใช้งานได้ ส่วนการชาร์จนะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูแล้วกันนะครับ ก็แค่เสียบไปนะครับ จะเป็น power bank เป็นหัวชาร์จก็ได้นะครับ เสียบเข้าไปแบบนี้นะครับ แล้วก็เอาตัวแม่เหล็กตัวนี้ครับ มาแปะเข้าไปนะครับ ปึ๊บ มันก็จะเข้าล็อกครับ แล้วเวลาชาร์จเนี่ยครับ ก็จะขึ้นไฟกระพริบแบบนี้ครับ ก็เป็นอันชาร์จอยู่นะครับ พูดง่ายๆว่าถ้าเราติดผนังไว้ เราก็สามารถที่จะดึงออกมาใช้ได้เลยนะครับ สะดวกมากๆ เพราะมันมีแม่เหล็กอยู่ สรุปเลยแล้วกันนะครับว่าเจ้าที่โกนหนวด Xiaomi Uniblade Trimmer ตัวนี้นะครับ สามารถโกนหนวดได้ดีนะครับ เกลี้ยงเกลานะครับ ผมใช้งานมาประมาณ สาม สัปดาห์เนี่ยก็พอใจมากๆนะครับ ตั้งแต่ซื้อมานะครับ ประมาณเกือบเดือนเนี่ย happy เลยกับที่โกนหนวดตัวนี้นะครับ และที่สำคัญคือมันชาร์จได้ หัวมีดโกน ใบมีดโกน สามารถซื้อเปลี่ยนได้ในอนาคตนะครับ ก็ถือว่าคุ้มค่า แบตเตอรี่แถมแบตเตอรี่ที่ให้มาเนี่ยครับ หกร้อย มิลลิแอมป์นะครับ ตั้งแต่ซื้อมาเอาพูดจริงๆว่ายังไม่เคยชาร์จเลยนะครับ ตั้งแต่ซื้อมายังไม่เคยชาร์จเลย หกร้อย มิลลิแอมป์นะครับ ใช้งานเกือบทุกวัน แบตยังไม่หมดเลยเนี่ย ยังสามารถใช้ได้ยันถึงวันนี้เลยครับ เกือบเดือนแล้วนะครับ ก็เรียกว่าทนทานมากๆนะครับ คุ้มค่าจริงๆ หกร้อย กว่าบาทสำหรับมีดโกนตัวนี้นะครับ ก็คือถ้าใครที่มีหนวดมีเขาที่ขึ้นเยอะๆ หรือว่าบางคนที่เป็นอย่างผมนะครับ ขึ้นล้อมแหลม ต้องโกนบ่อยๆนะครับ เพื่อไม่ให้มันดูแบบน่าเกลียดอะไรเงี้ย ก็แนะนำเลยครับตัวนี้ใช้ดีมากๆ ส่วนถ้าใครอยากซื้อในราคาที่ประหยัดนะครับ ในวิดีโอนี้ก็มีลิงก์เราซื้อในราคาที่ถูกครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับว่าถ้าใครชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจกัน แล้วก็ฝากติดตามช่อง squidman dot exe ด้วยนะครับ วันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับ เราพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย